That one,
Where?
Color start.
ด้วยจ้ะเปรี้ยวมาก สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสู่ขู่สู่คนวันนี้ไอพาพี่น้องมาเดินออกกำลังกายที่ซันตาเมลนะคะพาป้ามาเดินออกกำลังกาย วันนี้ไปหาหอยหาปูไม่ได้ เพราะว่าน้ำขึ้นจ้า ก็เลยว่าสิพาพี่น้องไปเบิ้งไอเห็นหมากเดื่อฝรั่งเนาะไม่รู้ว่าสุกหรือยังรอบก่อนกำลังสีนิ่มๆนะคะ Just you and me นะคะ ช่องเปีย KPP ไปค่ะ เดี๋ยวเราพาทุกคนไปดู fig นะคะไฮเดนเยียสวยมากเลยเฮือนหลังนี้ How many year you think this house like a
Oh, this is
200.
200, yeah.
200 ปีพุ่นละมั้ง
This two, 300.
ประมาณอันนี้ก็ประมาณ300 ปี พี่น้องสิเบิ่งโครงสร้างว่า
People, they were much smaller at that time. The doors are very low.
<laughs>
No, it's true. Huh?
ไปพยายามบอกว่าคนแบบว่าโตน้อยสมัยก่อนนะ ประตูก็สีน้อยลง อันนี้เป็นบ่อน้ำ2-3,000 ปี มันโอเคหรือยังอะปะ It's okay อุ้ย
They are still up.
ไม่มีเลย
Isn't it beautiful, huh?
Look at this.
Yeah.
โอ้ยมีแต่หมากใหญ่ๆ ลงป๊อด
That one,
Where?
Color start to be colored, no?
No. This one? บางเถื่อก็คือ maybe
Oh là là. My goodness.
ป๊าดคือมาดกคักแท้อันนี้ตกโอ้ย I make it. โอ้ย not yet.
<laughs>
ไป test กันนะ
Mais non, c'est pas. It's not. Non, c'est pas bon.
คือแบบว่าดกมาก ปีนี้เบิ่งนี่เต็มอยู่
Yeah.
บ่สุกบ่สุกเสียดายเด้ Next time.
Yes.
ไปค่ะ We go jogging, run, run. มาเบิ่งนี่ ดกขนาดเลยอะปีนี้เด้อหมากเดื่อฝรั่ง ไปค่ะทุกคนจะพาทุกคนไปเดินออกกำลังกาย ปลูกมะเขือเครือ หุ่นไลกา ปานประเทศไทย พุ้นพุ้น อุ้ย เหี่ยว
But also maybe we are in advance, you know, last year people they
อยากกินของเปรี้ยวอ่ะ ขอสัก 20 ลูก ขี้ออนไลน์ตัว
Yes, I am sure. Don't eat.
No, I like ป๊า
But wait until tomorrow.
ไม่ได้
Yeah.
หิวคือหิว
They are everywhere, huh? Also here.
ไอ้จักซอยเอาหน่วยเด้อ ไอ้หิวขนาดเลย หิวของส้มหรือว่าสิมีน้องบ่ พุ้นแล้ว เอาน้องมาจากไส เยซู นี่ไงป๊าคะ
What?
มันเป็นพุนป่าด้วยจ้ะ มันก็ไม่ใหญ่นะคะ
<coughs> I cannot leave, huh?
เอานี่ เนี่ย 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 ไหลแท้ดูดิ ฮะ ข้ามเฮีย
You do not give them a chance to be colored, huh? Yeah.
ฮัลโหล นี่ color แล้ว อันนี้ color แบบว่าเหมือนจะเหี่ยวๆ อยากกินส้มแห้งๆ Enough แล้ว โอ้ ทีเดียว นี่ เดี๋ยวจะให้ดูคนไทยเนาะ มากินอีหยังส้มๆ แบบนี้ เบิ่งนี่ everywhere เลยเนาะป้าเนาะ นี่ อุ๊บ ปลา ไป Where is the big one? ไป Watering ไปค่ะทุกคน ไปเดินว่าเราจะเจออะไรข้างหน้า ตรงนี้มีต้นแอปเปิลนำนะ เนาะ
It's a bit further.
Come here to show them. เขาเจ้าเก็บหญ้าอยู่นี่ เขาเจ้าเอาไว้ให้พวกงัวพวกม้าตอนยามหนาว เขาเจ้าสิเฮ็ดเป็นเชอร์รี่ตรงที่อ้ายเคยเก็บบ่ออกเด้อจ้ะ แอปเปิลออก พุนดก Fig กะดกเนาะ But no cherry this year. ไปค่ะ มาเบิ่งนี่ ถ้าเป็นบ้านอ้ายก็สิเป็นตุ้มกบเลยเด้อแบบนี้ อันนี้เพิ่นใส่ตุ้มอีหยัง เว้าดู อ๋อ
Yeah.
บรรยากาศดีดี เบิ่งพี่น้องจ๋า Mary Please, s'il te plaît.
Non.
<laughs> พี่น้องจ๋า อ้ายเห็นกกแอปเปิลนี่ โอ้ ว้าว Starting.
Yes.
Test ก่อนนะ ถ้าสมมติว่ามันฝาดก็สิบ่เอา
Not yet.
Not yet. Maybe in 2-3 weeks. รอบนี้ยังฝาดๆ อยู่นะจ๊ะ ยังบ่ได้บ่ไง
Maybe there is one here which is
Bigger?
That one.
Maybe.
But because it received the sun already. Same.
นี่ใหญ่แล้ว นี่ก็เป็นลูก นี่ไง อันนี้เป็นลูกสาลี่ใหญ่ ดกเหมือนกัน A lot this year. โอ๊ย Sorry. นี่ Seed โอ้ นี่
Yeah.
โอ้
Attends, bouge pas.
ดกเหมือนกันนะคะ ปีนี้ แต่บ่รู้ว่าสิอยู่ทันกินหรือบ่ หรือ try it. ว่าถ้าเขาจะมีตรงเก็บก็บ่จำเป็นต้องเอาพลาสติกมาหุ้ม
Heavy, hein? It must be very heavy. You say.
Hey, hey, your wife here. เท่าที่ฟ้าเพิ่นให้อยู่นำกัน พี่น้องเบิ่งหมากดำสันอยู่กกนี่ใหญ่ๆ นะคะ แม่นี่ อยู่ข้างทางแบบนี้เลย แบล็คเบอร์รี่กำลังขึ้นเต็มเลย
So there will be a lot of people walking here. Ah, more apple. But they are not ready. Huh?
ไป เปิบเปิบ ได้ได้ได้ ไปกินกับพุน With พุน with พุน tonight. ไป ไป เบิ่งนี่ มันเกิดในกับกำแพงแบบนี้เลยนะคะ คือสวยมาก มาค่ะทุกคนจ้ะ น้ำลายแตก น้ำลายแตกไหม อือหือ กำลังสิสุก ฝรั่ง <laughs> What are you doing? ฮะ
Gas, gas.
พ่อใหญ่โตเสียว แอปเปิล ส้มเป็นตาหน่ายขนาดเลย บ่แม่นเปรี้ยวธรรมดาด้วยจ้ะ เปรี้ยวมาก แจ่วข้าวคั่ว พรุนดิบ อื้อหือ หมากเขียวๆ นี่มันก็สิมีความฝาดอยู่ เราต้องเอาหมากแบบเพิ่มๆ ออกเหลืองๆ สมอยาก บ่ไหว ส้มแฮง อันนี้มันใกล้สุก เอาแบบจะๆ เลยมา เอาแบบใดดี เลือกมาเลย มานี่เอา ปะ <laughs> กดเลยก็เซยตานี่ เอาไหม แอปเปิ้ลปะเนี่ย แอปเปิ้ลป่า บ่ป่าดอก ปลูกนี่แหละข้างทาง แอปเปิ้ลนี่หมากส่ำนี้พอดีแค้น พอแล้วเด้อ อย่าได้นอนห้องน้ำ สำหรับวันนี้อายขออนุญาตไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ